ทีมพัฒนาที่ไม่มีทีมสนับสนุน บ่อยครั้งเมื่อเกิดปัญหากับระบบทำให้ต้องไปหาความรู้ด้วยตัวเอง ปัญหาอาจจะซับซ้อนกว่าเดิม หรือแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุด xPlatform จึงเข้ามาช่วยในส่วนนี้เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพค่ะ สวัสดีค่ะ เกรซ พนิชกรค่ะ Senior Platform Service Engineer หัวหน้าทีม Enablement ค่ะ ดูแลในส่วนของฟีเจอร์ Support Portal ให้กับ xPlatform ค่ะ Support Portal คือช่องทางช่วยเหลือผู้ใช้งาน xPlatform ด้วยข้อมูลและผู้เชี่ยวชาญทำให้การทำงานและการแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างราบรื่น ผ่านระบบ Self Service ด้วย Knowledge Base และ Troubleshooting Guide รวมถึง เอฟ เอ คิว ทำให้ผู้ใช้งานสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด รวดเร็ว ลดระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาจากผู้เชี่ยวชาญของทาง xPlatform ค่ะ สำหรับทีมพัฒนาที่ไม่มีทีมสนับสนุน บ่อยครั้งเมื่อเกิดปัญหากับระบบทำให้ต้องไปหาความรู้ด้วยตัวเองผ่าน Community หรือแหล่งต่างๆ ปัญหาอาจจะซับซ้อนกว่าเดิม หรือแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุด เช่น การ Integration หรือการ Adoption ตัวเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ xPlatform จึงเข้ามาช่วยในส่วนนี้เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพค่ะสำหรับประโยชน์ของ Support Portal ข้อแรก ลดระยะเวลาในการแก้ไขปัญหา ช่วยให้ผู้ใช้งานเข้าถึงคำแนะนำและความช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ ทั้งการรายงานปัญหา การค้นหาคำตอบ ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ข้อ สอง การการันตีคุณภาพในการแก้ปัญหาจากผู้เชี่ยวชาญ Support Portal ช่วยให้การแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดและแม่นยำ ตรงกับ root cause ที่เกิดขึ้นค่ะ ข้อ สาม Support Portal เป็น two-way communication เปิดโอกาสให้ผู้ใช้งาน xPlatform Request ฟีเจอร์ใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ นำมา integrate เข้ากับ xPlatform ได้ค่ะ Support Portal นะคะ จะมีในส่วนของการสร้างเคส แล้วก็การดูเคสต่างๆที่เกิดขึ้น สามารถสร้างเคสเพิ่มเติมได้ ใส่ความรุนแรงของปัญหาที่เกิดขึ้น ให้ข้อมูลเบื้องต้นกับทาง Support Team ของเรานะคะ รวมไปถึงสามารถอัปโหลดไฟล์ log ที่เกิดขึ้น กด Create Case และจะสามารถติดต่อกับผู้เชี่ยวชาญของ xPlatform ได้ทันทีค่ะ หากองค์กรของท่านต้องการโซลูชันด้าน DevOps ปรับรูปแบบการทำงานให้เป็นระบบอัตโนมัติ ลดต้นทุนการทำธุรกิจ ติดต่อเราได้ที่ contact at s c b tech x dot i o ค่ะ